แอมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมวันนี้เพื่อนๆอยู่กับผมนะครับรายการโอซ่าเกมเมอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวสกินปืนที่ได้จากการทำภารกิจครับ กดเข้าไปเลยความสำเร็จ อ่านี่ครับ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะอ่ากดรับเลย โอเคฮะ นี่สวยมากเลยครับ เนื่องจากผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะ ผมจึงได้รับมา นี่ไง สวยมากครับ นี่ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ แหม สวยมากเลย โอเคฮะ แหม สวยแบบนี้หายากนะเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวในห้องซ้อมนะ โอเค โอ้ ได้ของรางวัลอย่างอื่นมาเพิ่มด้วย โอเค ความสำเร็จก็ประมาณนี้นะครับผม อืม เพราะฉะนั้นนะผมจะ อ่า ดูของก่อนแป๊บนึง อ่า นี่ เราได้มาแล้วเราก็ใส่เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวในห้องซ้อมนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามากันในห้องซ้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตรงดิ่งไปที่สไนเลยนะฮะ เจ็ดจุดหกสอง นะครับผม โอเค อยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค เอามาสักสองกระบอกเลยนะฮะ ผมกำลังเห่อสกินใหม่นะผม เพราะฉะนั้น อ่า เก็บกระสุนมาด้วย โอเค กระสุนที่จำเป็น แล้วเราก็ไปใส่ของแต่งกันเลยนะฮะ นี่ อ่ะ ใส่เข้าไปเลย ใส่ปลอกเก็บเสียงแล้วกัน อืม ใส่พันท้าย ตรงนี้ไม่มี โอเค ลืมไปนะฮะ ใส่พันท้ายก่อน อืม ผมเลือกมากครับ เปลี่ยน เปลี่ยนมาใส่ตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็มาใส่คอมเพนเซเตอร์ โอเคฮะ <coughs> อ่ะ หลังจากนั้นนะผมก็จะเอาไปหมุนตัว ไม่ ไม่สิ หมุนลูกตาดูนะฮะ เดี๋ยวเอา scope ก่อนนะฮะ scope แปด เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับปืนนะฮะ scope แปด เออ จริงๆผมใส่เป็นเก็บเสียงมันจะดูสวยกว่านะ แต่ว่า เออ ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะ นี่ สีฟ้า หมุนดูรอบๆ เปลี่ยนกระบอก มาดูอันนี้บ้าง แหม มันช่างงดงามเหลือเกินนะครับผม โอเค อ่ะ หมอบด้วย อืม อืม สวยดีนะ โอเค กดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า เออ นี่แหละ อืม จะว่าไปมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อืม หมุนดู โอเคฮะ โอเค ลุก โอเคครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองยิงดูสักหน่อยนะฮะ อืม อ่า ผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ที่ผมอะถ่ายคลิปแล้วเอามาพากย์ทีหลังนะครับ ซึ่งผมอะ มีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือที่ผมต้องเอามาพากย์ไง เหตุผลเพราะว่าคลิปมันมีปัญหานิดหน่อยครับ คือพากย์แล้ว เอ้ยไม่สิ ตอนอัดอะคือเสียง เสียงเพลงกับเสียงเอฟเฟกต์มันไอ้นี่ไง แล้วก็เสียงพูดผมมันตีกันนะครับ เอาละครับ ผม ผมก็จะพาไปดูภารกิจกันนะ ภารกิจมันอยู่ในความสำเร็จนะ กดเข้าไปที่คนมีกล้ามอะไรสักอย่างนี่แหละ เออช่างมัน นี่นะ ภารกิจตะลุย อีโว นะ นี่จะได้รับตะลุย อี โว วี เพียงแค่เรานะครับเข้าไปเล่นในโซน อี โว ทั้งหมด สองร้อย ครั้งนะครับ เราก็จะได้รับสกินปืนที่ผมถืออยู่อันนี้ทันทีเลยนะฮะ ซึ่งมันสวยมากนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยล่ะ เพราะลิขสิทธิ์ โอเคครับ สำหรับวันนี้โอซ่าเกมเมอร์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ